ไม่อินกับผู้รักมากดี เธอเป็นคนไม่ได้ติดหรู เธอชอบคนเฟี้ยวเฟี้ยวแบบนี้ ชอบแบบนี้ เธอชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ เธอชอบแบบนี้ เธอชอบคน bad bad แบบพี่ เธอชอบคนเฟี้ยวเฟี้ยวแบบนี้
ดวงตะเวนส่องแสง แยงตาอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แลง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าคือละใบลันนา
ใส่แรงๆค่ะใส่แรงๆค่ะ โอ้
อย่าลืมเดือกะตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
เออเออเออ ใส่แรงๆค่ะแรงกว่านี้ได้อีกค่ะ เอ้ย ว้า
แล
ว เฮ้ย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 เอางัดอีกงัดอีกงัดอีกเฮ้ย งัดอีกงัดอีก โอ้ยอุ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 ้ย งัดอีกงัดอีกครับ โอ้โห ให้เอวหักไปเลยครับ เออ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  เซอร์ค่ะเซอร์
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้ก็พอได้ใกล้ได้แยงเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
อ่ะเด้งๆค่ะเด้งๆค่ะ โอ้ยโอ้ยชักไป เอาแรงๆค่ะชักไปค่ะ
เด้อคำแพง
เอา เอาเซิร์ฟไหมคะเด้งดูค่ะเอา อุ้ยอยากให้ข้างหลังมาเซิร์ฟยังไงเอ้ยเอ้ยชะชะชะ
อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงท่าคือละใบลันนาคำแพง
ใส่แรงๆจ้ะใส่แรงๆจ้ะ งั้นไม่มาหรอกจ้ะแบบเนี้ย
อย่าลืมเดือกะตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
เอ้ยส่งเลิฟไป ยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอาแล้วเอาแล้วเตรียมเนอะสูงัด
แล
เอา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 ละเอาละ โอ้อันนั้นเข้าใจโลกมาตันไปละเอางัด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  งัดไปลูกงัด
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้คำแพงจังใดที่อายส่วนไปหาหน่อไม้พอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่หล่อแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
อุ้ยเอ็นดูตาได้ก็งัดเลยเอาไป ยิ้มได้จ้ายิ้มได้จ้ารักแรง
เด้อคำแพง
เอามางัดเลยมาเอางัดแฮมเอาแฮมเอาแฮม แอวหักเอางัดแฮมลูกอ่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดงัด
โอ้โหอันนั้นเด้งเลยลูก งัดงัดพอหรือยังคะ อ่ะ อยู่ตรงนั้น